สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาทุกท่าน วันนี้ก็ พบกับผมวัยรุ่นหัดทำนานะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการ ถมดินนะครับ ปรับปรุงแปลงนานะครับ ให้ที่เสมอเนาะก็ เราจะมองตาม ลักษณะ ตรงไหนที่มีลักษณะลูกข้าวหรือว่าหญ้าเนี่ยขึ้นนะครับเนี่ย ถ้าน้ำตรงไหนซึมนะครับ ลูกหญ้ากับข้าวเนี่ยมันจะขึ้นเป็นทิวอย่างเงี้ยนะครับ นี่นี่คือลักษณะก่อนถมนะครับเดี๋ยวเราจะถมไล่ไปเนี่ยนะครับเนี่ย ถมไล่มาถึงมุมเนี้ยนะครับเนี่ย เพราะว่าน้ำมันซึมเข้ามาในนาเราได้เพราะว่าเรากักไม่อยู่นะครับแล้ว เราก็ฝังท่อนะครับ ฝังเป็นหน้าแปดนะครับฝังหน้าแปด น้ำน้ำเข้าออกนี่เราฝังเราฝังแค่หน้าสามพอครับไหลระบายทันครับ ก็คือ น้ำเข้าออกหน้าสามนะครับแต่น้ำในในคูเนี่ยเราฝังหน้าแปดนะครับแล้วก็ ไปฝังตรงนู้นอีกสองท่อนนะครับตรงมุมนู้นอีกสองท่อน ก็ เราจะลายดินนะครับลายดิน เขาเรียกดินดินเลนดินดินก้นบ่อนะครับเราจะลายดินให้ที่เราเนี่ยเสมอกัน นะครับเป็นขั้นตอนไปเนาะ เพื่อปรับปรุงแปลงนานะครับ ก็เราจะใช้ดินก้นบ่อในการทำนะครับ แล้วเราก็ จะทำให้มันเสมอที่สุดนะครับถ้า ถ้ามันเสมอที่สุด การดูแลการเอาใจใส่หรือการใส่น้ำเนี่ยมันจะง่ายนะครับก็คือเราสามารถเล่น เล่นให้น้ำเฉาะแฉะหรือว่าน้ำชื้นก็เพียงพอ ผมจะไม่ใช้การลากหน้าดินนะครับเนี่ยอย่างไอ้ตรงที่ท่านเห็นขาวๆเนี่ยคือน้ำมันไม่ได้ซึมไปถึงนะครับมันจะซึมแค่ริมๆใช่ไหมล่ะริมๆก็คือเดี๋ยวเราจะ ลายดินตรงนั้นนะครับประมาณ สามสี่ เที่ยวนะครับเที่ยวละประมาณ สามร้อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นดินของเราเองมันก็ใกล้หน่อยนะครับ ลายดิน ก็คือมุมไหนที่เราเห็นว่าต่ำอ่ะผมจะเอาดินลงไปลงไปลายเลยนะครับเนี่ยมุมไหนที่เป็นแอ่งเนี่ยเราจะเอาดินไปเทใส่เลยนะครับ ตรงนี้เราก็จะฝังไว้อีกท่อนหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนแรกมันมีท่ออยู่แล้วแต่มันอัดมันอั้นน้ำไม่อยู่ ผมแนะนำเป็นใช้เป็นท่อพลาสติกนะครับ หนาขนาดกลางนะครับ อันนี้ถ้าระหว่างรอยต่อระหว่าง ทางเชื่อมระหว่างแปลงนากับแปลงคูเนี่ยคือหรือคลองไส้ไก่เนี่ย เราจะใช้แค่หน้าหกนะครับเราจะไม่ใช้หน้าหน้าใหญ่กว่านี้นะครับเพราะว่าหน้าหกก็ระบายเพียงพอแล้วนะครับ เราก็จะไล่ระดับดินนะครับปรับระดับดินไล่ระดับดินนะครับ ก็อันนี้เราพามาดูขั้นตอน การยังไม่ได้ทำนะครับแต่ก็คือเราเราจะลายตรงนู้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนทำเสร็จแล้วมันจะสวยมันจะ บุ๋งแค่ไหนนะครับ แล้วเราก็จะมาฝังตรงนี้อีกต่อหนึ่งนะครับ ก็คือ ระหว่าง ระหว่างรอยแยกนะครับ รอยแยกระหว่าง รอยต่อระหว่างนาเราเนี่ย เราก็จะฝังท่อไว้นะครับ ระหว่างทางข้ามทั้งทั้งสองสามจุดเนี่ย นะครับ ก็อยากให้ทุกท่านปรับปรุงแปลงนานะ เพราะว่าถ้าอยากจะทำนาให้ได้เยอะๆนะครับไร่ละตันสองตันเนี่ย นี่นะครับ ก็คืออยากจะได้ข้าวเยอะๆอยากจะได้นาที่สวยคุณก็ต้องปรับปรุงแปลงนาไม่งั้นคุณก็ทำ ทำนาไม่ไม่ได้ดีหรอกครับเพราะว่าการควบคุมน้ำการใส่น้ำเข้าออกมันยาก นะครับ อ่าเดี๋ยวก็ เจอกันนะครับหลังทำเสร็จผมก็อธิบายได้ตามนี้เนาะไปเดี๋ยวเรา ไปดูตรงที่เอาดินกันนะครับเราจะเอาตรงไหนไปกันเลยครับ
ก็นู่นนะครับที่เห็นแมคโครกับรถสิบล้ออยู่นู่นนะครับก็เอาดินบนที่เราเอาหน้าดิน ขึ้นมาจากในบ่อนะครับแล้วก็สต็อกทิ้งไว้นะครับ ก็จุดที่หนึ่งก็เป็นอันว่าถมเสร็จแล้วเดี๋ยวไปต่อจุดที่สองครับ จุดนี้ก็เป็นจุดที่สองครับที่ระดับน้ำมันเทมากไปนะครับทำให้ ข้าวตรงเนี้ยเราจะต้องคอยประคองน้ำตลอดก็ซึ่งทำให้เหนื่อยเรานะครับเราก็เลยเอาดินมาโปะ ก็เป็นอันว่าค่อยๆลายไปทีละจุดนะครับกำลังลายอยู่ นี่คือจุดที่ สามนะครับที่เราจะลาย ก็เดี๋ยวลายเสร็จนี้เราก็ไปลายแถบนู้นต่อนะครับ ไปเดี๋ยวเราก็ไปดูจุดต่อไป นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับการที่เราลายแบบเนี้ยมันก็ช่วย ให้นาเราเนี่ย ดูแลเรื่องน้ำนะครับปรับเปลี่ยนเรื่องปรับเปลี่ยนหรือว่าปรับระดับน้ำได้ง่ายกว่าการที่เราดันหน้าดิน ซึ่งการที่เราดันหน้าดินมาใส่เนี่ยทำให้อีกจุดหนึ่งเนี่ย อาจจะทำให้ข้าวแจ้แขกกันนะครับหรือว่า ข้าวไม่ โตตามพวกทันนะครับ การใช้หน้าดินลงแบบนี้ก็อาจจะ เปลืองเงิน เที่ยวละสามร้อยก็จริงนะครับแต่ เราก็จะไม่เสียหน้าดินนะครับแต่เราจะได้หน้าดินแล้วก็ง่ายต่อการทำการดูแลนะครับอันนี้ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะครับที่เรามาทำก็คือมุมนี้นะครับเราจะ ทำจุดนี้ยาวรอบไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่ สี่นะครับจุดที่สี่ก็คือเราจะลายตรงนี้ไปยันถึงนู่นแหละครับหัวมุมนู่นเลย นะครับก็ เบ็ดเสร็จก็ยี่สิบเที่ยวนะครับยี่สิบเที่ยว อันนั้นก็คือจุดที่เราเอาดินนะครับเราก็จะได้ขนาดบ่อที่เพิ่มมากขึ้นอีกหน่อยหนึ่งเพื่อการจุน้ำ ในช่วงฤดูฝน นะครับ การมีบ่อหรือการขุดบ่อเป็นของตัวเองก็จะทำให้เราทำการเกษตรได้ง่าย นะครับ ทำให้เราไม่จำเป็นต้องไปรีบแข่งฟ้าแข่งฝนแข่งอะไร เพราะว่าเราปรับปรุงแปลงนาให้ดีนะครับ การ การจัดการการถมการทำ ระบบ น้ำเข้าออกหรือว่าการถมกันน้ำไม่ให้ท่วม หรือว่าไม่ให้น้ำที่อื่นเข้ามามีแต่เราปล่อยออกไปได้อย่างเดียวก็ซึ่งทำให้ระบบการจัดการนาเรามีประสิทธิภาพ และทำนาได้ประสิทธิได้ประสิทธิผลเพิ่มมากขึ้น การลดต้นทุนก็ ทำให้เราลดต้นทุนได้มากขึ้นนะครับ เพราะว่า ถ้าแปลงนาเสมอเนี่ยการลดต้นทุนก็คือการวิทน้ำเนี่ยจะลดค่าน้ำมันนะครับ การใส่ปุ๋ยการฉีดยามันก็จะง่ายแล้วก็สะดวกนะครับ ไม่ใช่ ตรงไหนสูงต่ำอย่างเงี้ยการใส่น้ำก็จะช้าไม่ถึงการใส่ปุ๋ยบางจุดก็น้ำเยอะเกินไปน้ำน้อยน้ำไม่ถึงเนี่ยหญ้าก็อาจจะขึ้นหรือว่าบางจุดก็อาจจะน้ำท่วมท้องได้ นะครับ ต้นไม้นี่ก็เดี๋ยวเราก็จะทำการขุดนะครับ หรือว่าทำการตัดออกนะครับ แล้วเราก็จะเอาไม้เอาฟืนเนี่ยไปขายนะครับ เราไม่ได้ตัดหมดหรอกครับ เราจะลานกิ่งที่มันยื่นออกมามากกว่านะครับ อันนี้ก็ กำลังเทดินนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ถ้า เป็นแปลงนาของเราอ่ะ เราก็ควรจะปรับปรุงนะครับ จะดีที่สุด ถ้าเป็นนาเช่าเนี่ย ก็อย่างที่ผมเคยพูดไว้ ส่วนใหญ่จะ ทำดีไปเขาก็เอาคืนหมดนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะโดนแบบนั้นทำเสมอแหละนะครับ มันก็เลยทำให้เราไม่ไม่ค่อยอยากจะไปปรับปรุงนาให้ให้คนอื่นสักเท่าไหร่ ทำแค่นาตัวเองก็เพียงพอแล้ว นะครับ นาหมดนี่ก็จำนวนทั้งหมดในแปลงนานี่ก็ ยี่สิบเก้าไร่นะครับ ยี่สิบเก้าไร่ก็ฝนก็จะตกอีกโอ้หลายเรื่องนะครับ นาพื้นนานะครับ พื้นนาก็ ยี่สิบเก้าไร่นะครับ ส่วนบ่อนี่ก็ เจ็ดไร่นะครับ ก็ทำให้เราทำกินได้ปีละสองครั้งนะครับ ก็ถึงฤดูฝนพอดีก็เท่ากับปีหนึ่งทำได้สามครั้งหรือว่าสามรุ่นนะครับ ก็โอเคนะครับ พออยู่ได้พอถูๆไถๆไปก็ไม่ได้ เชิงว่า จะรวยจะอะไรมากมายก็แค่อาศัยทำกินมีใช้ไปนะครับ ทำเกษตรกรอย่างนี้ก็ก็ต้องอย่างนี้แหละครับ รับความเสี่ยง กับราคาข้าวที่ตกต่ำแล้วก็ หาช่องทางดิ้นรนทำกันไปนะครับ ส่วนถามผมว่า ผมมีรถมีอะไรพวกนี้ไหมไม่มีหรอกครับ ผมก็มีแค่รถไถนะครับ ไว้ทำเทือกมีเครื่องฉีดยาเครื่องพ่นยาก็ เอาแค่กำลังเราไหวนะครับ กำลังเงินเราเนี่ยไหวนะครับ ไม่ใช่ ทำแบบไม่คิดถึงกำลังเงินในกระเป๋าส่งมันเหนื่อยเป็นหนี้มันเหนื่อย อันนี้ก็คือจุดที่หนึ่งที่เราบอกว่าเราจะถมท่อนะครับ ถมท่อแล้วก็ ทำระบบน้ำ ให้มันปิดเปิดได้ง่ายนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ จบ ก็แปลงนาทั้งหมดนี่ก็ เดี๋ยวก็ ทำนาถมเสร็จอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ เจอกันนะครับเจอกันในรุ่นต่อไปนะครับก็ น่าจะไม่หนึ่งศูนย์เจ็ดก็เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่า โรงสีเขาส่งซิกมาไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำก็เดี๋ยวเราดูอีกทีนะครับไม่แน่ไม่แน่ครับไม่แน่ เพราะว่า ก็ได้ลองพันธุ์ใหม่ๆมั่งนะครับ
ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับลักษณะรูปร่างจากที่เราถมก็จะประมาณที่ท่านเห็นอยู่อย่างนี้นะครับนิดหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับจาก ที่เราฝังท่อเมื่อกี้นี้นะครับ ก็ จะได้พื้น นาที่ปล่อยน้ำได้ง่ายนะครับแล้วก็สะดวกขึ้นนะครับ โอเคนะครับดังรูปนี้ก็จะได้ประมาณนี้ เพราะว่าที่ตรงนี้มันต่ำมากนะครับตรงนี้มุมมุมนี้มันจะต่ำมากนะครับ เราก็เลยต้องเอาดินมาปูล่างนะครับปูล่าง ดินก็แนะนำเป็นดินก้นบ่อนะครับ วิธีที่เราจะเช็คได้ดินที่ดีคือดินที่ ไม่ค่อยมีหินนะครับดินที่ค่อนข้างจะเป็นดินก้นบ่อนะครับดินแบบ ดินล้วนก็ได้นะครับ ก็เสร็จนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ หมดไปประมาณยี่สิบเที่ยวนะครับยี่สิบเที่ยวเราก็ได้ทั้ง ลักษณะ บ่อเก็บน้ำเพิ่มขึ้นนะครับหนึ่งเรื่องเราได้บ่อเก็บน้ำเพิ่มขึ้น เราได้พื้นนาทำกินได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่ก็คือวิธีการที่ผมอยากจะบอกว่ามันควรจะต้องปรับปรุงแปลงนานะครับไม่ใช่ว่า เราจะทำแบบไม่ปรับปรุงไม่แต่งเติมเลยอย่างเงี้ยต่อไปเราก็ทำกินลำบากนะครับเรารู้ว่ามุมไหนที่นาเราไม่เสมอไม่สวย ไม่เหมือนอย่างกระปูนอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยที่นาถ้าไม่ได้แบบเสมอ ดูด้วยสายตายังไม่เสมอเนี่ยตอนทำกินมันก็จะลำบากนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับตรงนี้ก็ถมเรียบร้อยแล้ว นะครับก็ได้ดัง รูปที่ท่านเห็นอยู่อย่างนี้นะครับ ก็กักน้ำนะครับให้ทำกินได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ก็เสร็จนะครับทำสามจุดนะครับทั้งหมดตรงนู้นอีกจุดหนึ่ง นะครับ ถ้าที่เสมอเราก็ทำกินง่ายนะครับเหมือนที่ผมบอกไว้ ก็อย่างที่บอกถ้าเราไม่รู้จักปรับปรุงไม่รู้จักแต่งเติมเราก็ไม่มีทางที่จะทำกินให้มันมีประสิทธิภาพหรือได้ดีหรอกครับ มันก็จะไปลำบากตอนเพาะปลูกมันก็ไม่ไหว นะครับเราต้องทำตอนที่ เรายังไม่ได้เพาะปลูกอะไรนะครับ ก็โอเคนะครับวันนี้ก็ จบคลิปนะครับเป็นอันว่าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมจนจบนะครับ ไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ